ภาษาอีสานฝากต้อนพี่น้องเฮามื้อนี้ขอเสนอ คำว่าโกบครับ ภาษาอีสานฝากต้อนพี่น้องเฮามื้อนี้เสนอคำว่าโกบครับ โกบเขียนสระโอกอไก่บอใบไม้รวมกันแล้วอ่านว่าโกบครับ โกบมีอยู่หลายความหมายเด้ ความหมายแรกนี่เป็นคำกริยา หมายถึงการจับหรือถือสิ่งของโดยใช้สองมือ จับถือกำเอาไว้เอิ่นว่าโกบมาสั่นครับ โกบความหมายแรก โกบความหมายที่สองเป็นคำนามครับ หมายถึงไม้ที่เป็น รางครับ คว่ำทับกัน เอิ่นว่าไม้โกบ อย่างเช่นไม้โกบทับหลังคา เอิ่นว่าโกบครับ โกบอีกความหมายหนึ่งครับ เป็นคำวิเศษ หมายถึง นิ้วมือนิ้วตีนที่งอเข้าหากัน เกิดเพราะว่าความหนาว มือโกบตีนโกบว่าซั่นครับ ตีนโกบมือจังว่าซั่นครับ มันหนาวหลายอากาศหนาวหลายตีนโกบมือโกบเข้าว่าซั่นครับ มันหนาวหลาย โกบความหมายอีกความหมายหนึ่งครับ เป็นคำนาม เอา ความหมายของคำว่าโกบในที่นี้หมายถึงกาบกล้วย หรือว่ากาบหมาก ที่หัก ทบตรงกลาง เอาใส่พลูบ่ให้เหี่ยว เอาใส่ยาสูบบ่ให้แห้ง เอิ้นว่าโกบพลูโกบยาครับ โกบเป็นภาษาอีสานครับนำมาฝากต้อนพี่น้องเฮา